สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ เมื่อวานก็ได้เทลงมานะครับผม มาดูครับแนวรับสำคัญของวันนี้นะครับ ผมมองไว้ที่ สามสองเก้าสี่ ครับ ถึง สามสองแปดเก้า นะครับ อันนี้เป็นโซน Masterbar นะครับ มาลึกลงมาเลยนะครับผม ถ้าหลุดตรงนี้มาก็หลุดยาวเลยนะครับ จะเป็น สามสองเจ็ดห้า ครับ ถึง สามสองเจ็ดศูนย์ ครับ อันนี้เป็นโซน Masterbar รับสุดท้ายเหมือนกันนะครับผม รับสำคัญนะครับ จากรับสำคัญนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวต้านนะครับ แนวต้านสำคัญบ้างนะครับผม แนวต้านสำคัญของวันนี้นะครับ ผมยกไปที่ สามสามสามเก้า ครับ ถึง สามสามสี่สอง ครับ แนวต้านลึกลงไปอีกครับ สูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็น สามสามห้าห้า ครับ ถึง สามสามห้าเก้า ครับ อันนี้แนวต้านสำคัญนะครับ มาดูโซนซิ่งกันหน่อยนะครับ โซนซิ่งนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ สามสามหนึ่งสี่ นะครับผม ตอนนี้อยู่ระหว่างกลางของโซนนะครับ โซนซิ่งนะครับ ใครที่เล่นโซนซิ่งครับก็ มารอตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ โซนซิ่งครับ ถ้าลงมานะครับจะ buy นะครับ อยู่ที่ สามสามศูนย์สี่ ครับ ถึง สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ โซนนี้นะครับ เป็นโซนซิ่งนะครับ แล้วก็ถ้ามัน rebound ขึ้นไปนะครับ ผมก็จะ sell กันที่ สามสามสองสอง ถึง สามสามสองห้า นะครับ โซนวันนี้มีแค่นี้นะครับผม เล่นตามโซนปลอดภัยที่สุดครับ ใครสนใจจะเรียนศูนย์สู่เซียนนะครับ ใครที่ไม่มีพื้นฐานมาเริ่มจากศูนย์นะครับ เป็นเซียนได้แน่นอนนะครับผม ก็ทักกันมาได้ครับ พิมพ์คำว่าสนใจเหมือนกันครับ ใต้คลิปนี้นะครับผม ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S P A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง ดี ซี ทุกวัน เราจะไปสอนการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ แอท เอ็กซ์ เอ ยู เอส พี เอ เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy